สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มคอร์สออนไลน์พิชิตใจลูกวัยรุ่นทุกท่านนะครับมาพบกันกับEP ที่ 23 นะครับวันนี้มาแบบ เช้ามากมาในช่วงของช่วงเวลา 11 โมงกว่าๆแบบนี้นะครับจริงๆแล้ว มีเนื้อหาหนึ่งที่อยากจะแบ่งปันนะครับสืบเนื่องมาจากในกลุ่มเราเนี่ย มีคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับพิมพ์ถามในกลุ่มถึงเรื่องราวของการพูดคุยกับลูกแล้วก็จะปฏิเสธลูกอย่างไรดีไม่ให้สูญเสียความสัมพันธ์นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนี่เป็นเคสของคุณแม่ หฤทัยเนาะที่ว่าลูกอยากจะไปเที่ยวทะเลเนาะ จะปฏิเสธยังไงให้เสียความสัมพันธ์น้อยที่สุดคราวนี้ ผมก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่อาจจะต้องมาแบ่งปันเรื่องราวนี้นะครับนั่นก็คือความรู้สึกของการสูญเสียความสัมพันธ์ จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกอย่างนี้ คุณพ่อคุณแม่ที่ เลือกเดินทางเลี้ยงลูกวัยรุ่น แบบจิตวิทยาเชิงบวกแบบสายสัมพันธ์เชิงบวกแบบที่เน้นสร้างความสัมพันธ์นะครับอย่างกลุ่มเราเนี่ยที่เริ่มมาในแนวทางเดียวกันเนี่ยเมื่อเราเลี้ยงลูกไปถึงจุดหนึ่งนะครับมันจะมีความรู้สึกมากมายเกิดขึ้น เยอะแยะเลย หนึ่งในความรู้สึกนั้นก็คือ เราจะเริ่มทำตัวไม่ถูกแล้วเราจะไม่รู้แล้วว่าจะพูดอย่างไรดีเราเริ่มไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงให้มันสูญเสียความสัมพันธ์น้อยที่สุดหรือบางทีนะเราอยากจะพูดอยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรเขาเนี่ยนะหรือเราอยากจะตัดสินใจเด็ดขาดว่าห้ามไม่ให้หนูทำ ห้ามไม่ให้หนูไปเราก็จะไม่แน่ใจว่าเราทำมันได้หรือเปล่าเพราะเรากลัวสูญเสียความสัมพันธ์ ไลฟ์วันนี้ผมอยากจะมาพูดอย่างนี้ว่า คุณครับคุณพ่อคุณแม่ทุกคน ถ้าอะไรที่ต้องสูญเสียความสัมพันธ์ คุณสามารถที่จะเสียมันได้นะครับ คุณอย่ากลัวที่จะเสียความสัมพันธ์มากจนเกินไป เพราะแท้จริงแล้ว ที่เราสร้างความสัมพันธ์และเราให้คุณค่ากับสิ่งนี้เป็นอันดับแรก เราสร้างความสัมพันธ์ให้เยอะมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เราสร้างเพราะเราจำเป็นต้องใช้ เราสร้างเพราะเรารู้ว่าวันหนึ่งเราจะต้องห้าม เราสร้างเพราะเรารู้ว่าวันหนึ่งเรา จะต้องเสียความสัมพันธ์อยู่แล้วไม่มากก็น้อย มันเหมือนกับคุณหาเงินเข้ามา เข้าบ้านทุกวันนี้ครับคุณหาเงินเก็บเงินสะสมเงินเพราะคุณรู้ว่าวันหนึ่งคุณจะต้องใช้เงินก้อนเหล่านั้นถูกไหม เช่นกันคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังเดินเส้นทางนี้อยู่ผมอยากจะให้ทุกคนอย่าหลงทาง คุณสร้างความสัมพันธ์คุณเลี้ยงลูกตามปกติได้แต่อย่ากังวลว่าคุณจะเสียความสัมพันธ์ไประหว่างทางเสียมากเสียน้อยเสียได้ไม่เป็นอะไรถ้าประกอบไปด้วย2ปัจจัยต่อไปนี้ปัจจัยข้อแรกก็คือคุณมีความสัมพันธ์ที่มากพอแล้วอะโอเคคุณเสียได้นะเสียไปเถอะ2คุณมั่นใจว่าคุณสามารถสร้างความสัมพันธ์เข้ามาทดแทนได้ คุณเสียไปได้เลยไม่ต้องกังวลไม่อย่างนั้นน่ะมันจะเกิดความรู้สึกเหมือนคุณพ่อคุณแม่หลายท่านนะหลายเคสเลยที่ผม เคยเจอนะครับเป็นเคสที่เคยมาขอคำปรึกษาส่วนตัวกันคือทำอะไรก็ไม่ถูกพูดอะไรก็ไม่ได้ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีจะทำดีไหมจะพูดดีไหม เพราะกลัว สูญเสียความสัมพันธ์ การที่คุณกลัวความสัมพันธ์มันสูญหายเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าคุณกลัวจนไม่กล้าที่จะพูดหรือไม่กล้าที่จะทำอะไรเลยไม่กล้าตัดสินใจอะไรเลยอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีนะครับ อย่างที่ผมบอกตอนต้นตะกี้ก็คือว่าจริงๆแล้ว เราสร้างความสัมพันธ์เพราะเรารู้ว่า วันหนึ่งเราจะเอาความสัมพันธ์นั้นนะ ไปใช้ในการซื้อพฤติกรรมต่างๆของลูกวัยรุ่น เรามีความสัมพันธ์ที่ดีที่มากพอเพราะเรารู้ว่าเมื่อลูกเติบโตขึ้นเขาจะเจอปัญหามากมายปัญหาที่เขาเจอในอนาคต มันจะทำให้เขาฝ่าฟันผ่านไปได้เพราะเขาได้รับความสัมพันธ์ที่ดีนี่เห็นไหมเราเก็บความสัมพันธ์ไว้เพราะเรารู้ว่าอนาคตเราต้องใช้ ถ้าสมมุติว่าเจอเหตุการณ์ที่วันนี้สมมุตินะ เอ้ย มันเป็นเหตุการณ์ที่เราห้ามเลยไม่ให้เขาทำเราไม่รู้สึกว่าไม่อยากให้เขาไปหรือไม่อยากให้เขายังเด็กอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่คุณสามารถห้ามได้นะพ่อแม่เอาตรงๆเลยนะพ่อแม่ที่ความสัมพันธ์ดีที่ผมเจอเขาก็ห้ามลูกเป็นเรื่องปกตินะแต่เขาแค่ไม่ห้ามเยอะหลายเรื่องเท่านั้นไงเขาเน้นแค่1หรือ2เรื่องในชีวิตของวัยรุ่นที่สำคัญ คราวนี้วนกลับมาประเด็นนี้ถอยหลังเราถอยหลังมา1ก้าวเราถอยหลังมา1ก้าว พอผมพูดอย่างเงี้ยพ่อแม่หลายคนจะรู้สึกว่าอ๋อต่อไปนี้ก็จะปฏิเสธลูกห้ามลูก สูญเสียความสัมพันธ์ได้เลย มันไม่ใช่กับทุกเรื่องเนาะ มันไม่ใช่กับทุกเรื่องเนาะอย่างที่ผมบอกก็คือเวลาที่เป็นวัยรุ่นปุ๊บเนี่ยคุณควรมี1หรือ2เรื่องที่คุณซีเรียสจริงจัง1หรือ2เรื่องที่คุณยังไงก็ไม่ยอมเช่น บางบ้านนะมี คุณแม่ของผมที่อยู่ในคลาสปีนะบางบ้านเขายืดหยุ่นกับลูกทุกอย่างเลยแต่มีเรื่องเดียวที่เขาไม่มีวันยืดหยุ่นนั่นก็คือไม่ว่าอย่างไรก็ตามลูกจะต้องไปโรงเรียน ยกเว้นป่วยยกเว้นอะไรเงี้ยแต่จะโดดเรียนไม่ได้ก็คือต้องไปโรงเรียนถามว่าครอบครัวนี้ความสัมพันธ์มากพอแล้วเขาก็เข้าหลักก็คือเขาไม่ซีเรียสเรื่องอะไรมากมายเลยเขาให้ลูกได้ใช้ชีวิตเป็นอิสระแต่มีเพียง1หรือ2เรื่องเท่านั้นที่เขาซีเรียส1หรือ2เรื่องนั้นบางทีอาจจะเป็นเรื่องยาเสพติดอาจจะเป็นเรื่องผู้หญิงใช่ไหมฮะสำหรับเด็กผู้ชายหรืออาจจะเป็นเรื่องผู้ชายสำหรับเด็กผู้หญิงก็ได้คือมันแล้วแต่ว่าเรื่องใดที่มันจริงจังซีเรียสมากที่สุดในชีวิตวัยรุ่นที่แบบตัดสินใจแล้วแบบโหเป็นอนาคตของเขาอะเนาะอันนี้ก็ลองเอาไปพิจารณากันก็ต้องขอบคุณคำถามของคุณแม่หฤทัยนะที่เป็นประเด็นคำถามแล้วก็ตั้งคำถามเข้ามาในกลุ่มเรานะครับเชื่อว่าจริงๆคุณแม่ก็ได้คำตอบแล้วจากแม่อ้นจากแม่ท่านอื่นด้วยนะครับ ที่ว่าเราต้องกลับไปรู้จักเพื่อนเขาก่อนอะไรอย่างนี้เนาะแต่ให้หลักคิดหลักหนึ่งก็คือว่าต่อไปนี้เวลาจะทำอะไรบางทีพ่อแม่ของเรากลัวสูญเสียความสัมพันธ์น่ะกลัวมากเกินไปจนไม่สามารถตัดสินใจบางอย่างได้ด้วยตนเอง สิ่งสำคัญก็คือเราโตเป็นผู้ใหญ่เราเลือกทางเดินชีวิตของเราได้นะครับเราจะสามารถตัดสินใจซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลังได้หมดเลยขอเพียงอย่างเดียวมี2ข้อข้อแรกก็คือ เรามั่นใจในเส้นทางนั้นที่เราตัดสินใจลงไปเพราะมันดีที่สุดในเวลานั้นแล้วเราตัดสินใจทำอะไรลงไปเรายอมรับผลของมันเรามั่นใจและข้อ2เรายอมรับผลกระทบที่เกิดขึ้น เท่านั้นเองนะครับเท่านั้นเองเนาะ ก็อันนี้เป็น เรื่องราวที่อยากจะมาไลฟ์เป็นพิเศษให้กับวันนี้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงหลังสังเกตได้ว่าจะเริ่มมีคุณพ่อคุณแม่หลายท่านเนาะคอร์สออนไลน์เราเนี่ยก็จะเจอกันแค่ออนไลน์เนี่ยเราไม่มีโอกาสได้เจอตัวแบบนั่งคุยกันเลยนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าหลายท่านเริ่มรู้สึกว่าพอเดินในเส้นทางของการเก็บความสัมพันธ์มามากเรื่อยๆเนี่ยจะเริ่มทำตัวไม่ถูกแล้วอะไรก็ไม่อยากเสียความสัมพันธ์ จะพูดอะไรก็ไม่กล้าพูดกับลูกกลัวอะไรกลัวเสียความสัมพันธ์จะทำอะไรกับลูกก็ไม่กล้าทำกลัวเสียความสัมพันธ์การกลัวเสียความสัมพันธ์มันไม่ได้ดีเลยนะฮะมันไม่ได้ดีเลยนะครับขอให้ระลึกไว้2ข้อที่ผมบอกตอนต้นข้อแรกคือ เสียได้เพราะคุณสร้างมาเยอะๆเพื่อที่จะเสียอยู่แล้วและ2ถ้าคุณเสียความสัมพันธ์คุณก็ต้องเอามาเพิ่ม เหมือนที่คุณใช้จ่ายเงินไปแต่ละเดือนเนาะคุณก็หาเงินมาเพิ่มอยู่แล้วนี่นาใช่ไหมครับความสัมพันธ์ไม่ใช่สิ่งที่แบบสร้างเอาไว้แล้วจะดองมันไว้เฉยๆโดยไม่ได้ทำอะไรกับมันนะเราสร้างเพราะเรารู้ว่าวันหนึ่งเราต้องใช้และวันหนึ่งนั้นมันอาจจะทยอยใช้ทีละเล็กทีละน้อยก็ได้ นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัวนะก็จะเดี๋ยว ผมว่า เดี๋ยวผมหาโอกาสมาเนี่ยอย่างเงี้ยอัดวิดีโอสั้นๆหรือมาไลฟ์สั้นๆให้กับทุกคนดีกว่าในกลุ่มถ้ามีคำถามอะไรพิมพ์ลงไปในกลุ่มนะครับจะได้หยิบเผื่อมีเวลาว่างผมหยิบขึ้นมาไลฟ์อย่างนี้กันเนาะขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้อวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะครับลูกวัยรุ่นวิ่งเข้าหาแล้วก็อย่าลืมที่ผมบอกเราสร้างความสัมพันธ์เพราะเราต้องเสียความสัมพันธ์ในวันหนึ่งอยู่แล้ว ดังนั้นอย่าไปกลัวว่ามันจะต้องเสียบ้างเสียน้อย อะไรเสียมากเสียไปเถอะเพราะ คุณต้องสร้างมันเพิ่มอยู่แล้วทุกวัน สวัสดีครับ